สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับสุดประทับใจเพชรโพสต์ซึ้งส่งกำลังใจให้กับบุ๋ม ถือเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับเมื่อบุ๋มดารารัตน์คุณทาผู้เข้าแข่งขันดวลเพลงชิงทุนได้มาแข่งขันกับแชมป์50 สมัยอย่างเพชรคฑาวุธเถื่อนประยูรและคว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยล่าสุดเพชรคฑาวุธเองก็ได้ออกมาโพสต์ซึ้งส่งกำลังใจให้กับบุ๋มแชมป์คนล่าสุดของรายการด้วยครับซึ่งหลังจบการแข่งขันเพชรก็ได้พิมพ์ข้อความว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่ติดตามน้องเพชรวงเล็บติดตามเพราะอะไรล่ะครับเพราะรักน้องเพชรหรือเปล่าครับถ้าใช่ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พี่บุ๋มให้ผู้เข้าแข่งขันและให้รายการกันต่อไปนะครับหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากอาทิน้องเพชรไม่ได้แพ้ครับแต่เป็นการเริ่มต้นเส้นทางศิลปินน้องเพชรน่ารักเสมอหัวใจเพชรสมชื่อเชียร์แม่บุ๋มต่อไปค่ะอยากเห็นน้องเพชรร้องเพลงคู่กับพี่นนท์สักครั้งส่วนตัวชอบเสียงของทั้งน้องเพชรกับพี่นนท์มากอีกข้อความนะครับบอกว่าเข้าใจทุกอย่างจ้าคุณบุ๋มท้องอุ้มท้อง8 เดือนมาหาเงินคลอดน้องเพชรทำดีแล้วลูกเพชรมาไกลต้องเป็นศิลปินที่โด่งดังแน่ๆแอบคิดนะว่าถ้าน้องเพชรชนะน้องเพชรต้องเอาเงินที่ได้ให้คุณบุ๋มแน่แต่อย่างว่าน้องเพชรเริ่มมีคนติดตามเยอะไม่รู้ได้ไปต่อคนยังไม่ชินปังๆครับรวยๆอีกข้อความนะครับบอกว่าก็คนหลงรักน้องเพชรที่เป็นน้องเพชรและชื่นชอบในเสียงเพลงของน้องเพชรไปแล้วและหนูก็เป็นเด็กดีน่ารักกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาอบอ้อมอารีขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับโดยเพชรคฑาวุธนะครับก็ได้เขียนข้อความต่อนะครับบอกว่าอย่าคิดว่าน้องเพชรแพ้นะครับคิดว่าน้องเพชรได้ส่งมอบต่อความฝันมอบโอกาสอีกมากมายที่พี่บุ๋มจะได้หลังจากนี้คิดซะว่าน้องเพชรได้ส่งต่อความฝันต่อให้คน2คนนะครับขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนเข้าใจแบบเดียวกับน้องเพชรนะครับรักน้องเพชรได้ไม่ใช่ว่าจะรักคนอื่นไม่ได้นะครับให้กำลังใจคนอื่นๆต่อไปส่วนเราก็สู้กันต่อไปนะครับเนอะติดต่องานกันนะ โดยปัจจุบันเพชรคฑาวุธนะครับได้แข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนจนสามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด50 สมัยและก็ได้เงินรางวัลจากรายการแล้ว 1,200,000 บาทและความสามารถของเพชรคฑาวุธนะครับก็ทำให้มีแฟนๆจากรายการจำนวนมากจนทำให้ก้าวต่อไปและก็น่าติดตามมากขึ้นด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ